เนี่ยคือฟอร์มของทีมแชมป์ครับผมมีเวลาพักกี่วันโอ้โห1สัปดาห์เต็มๆครับผมแล้ว เห็นเหมือนที่กูเห็นไหม มา part นี้เราไปกันไวๆครับผมเดี๋ยวมีเกมสำคัญทุกเกม <laughs> จะบอกว่าสำคัญแค่2เกมก็ไม่ได้ครับผมนี่เกมแรกครับต้องออกไปเยือนอาร์เบไลซิกในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายครับผมชนะเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไปครับแต่ถ้าเสมอดวลจุดโทษดูนะว่าพวกมึงอยากให้กูดวลจุดโทษอ่ะนี่ครับผม line up ของอาร์เบไลซิกครับผมสำรองเขามีน่าสนใจหลายตัวเลยนะส่วนระบบก็เหมือนเดิมครับผม 4-2-2-2 หน้าคู่เป็นทิโมเวเนอร์กับเอ็นคุนคู และก่อนจะไปเล่นกันใน part นี้ครับผมขอกำลังใจให้กับเจ้าหนูnuneztoนุยกาดกันหน่อยไม่ได้ขอมาสักพักแล้วกดไลค์ให้คลิปนี้หน่อยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราและเจ้าหนูนุยกาดแล้วก็กด Subscribe ครับกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเราครับคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะอย่าลืมนี่ดู line up ของเราครับผมก็เหมือนเดิมครับ3-4-3 มีแค่3คนที่ฟิตนั้นที่ผมบอกไปมีหมายเลข3หมายเลข5แล้วก็หมายเลข22ครับผมสำรองไม่มีตัวเปลี่ยนเกมครับผม พื้นที่เลยพื้นที่เลย เฮ้ยผมสั่งไม่ได้สวยโอ้โหแล้วมาแล้วครับเองคุณครูยังไงคุณครูนี่ไงกูถลำอีกแล้วแล้วโอเค ไอ้ต้นเกมเลยเหรอ โอ้ตรงกลางครับผมแล้วผมถลำออกซ้ายไปแล้วครับเผื่อดักแล้วเขาซัดตรงกลางแต่โอ้โหยังกลับมาทัน ลูกเตะมุมครับผมดูตรงกลางก่อนโอเค บอลเลี้ยวออกอย่างนี้ ได้ไหมนุยกาดโชกสวยแล้วถอยเลยถอยเลย เดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อยตรงกลางมาแล้วแล้วนุยกาดสวยมาก โอ้ยโดนไป2ดอกกู ขยับหน่อยทุกคน ทุกคนโอ้ลิ้นกูไปครับบอลเล่นที่เกบาโว โรดิโก้2คนเอาหน่อยบาโวเพิ่งกลับมาคอสนิม เกาะเต็มแล้วดูทรงแล้วสวยเลยวะตามช่องโอ้สวยจัดครับกิลพาดได้ด้วยอุ้ยสวยบาโว เอาได้เหมือนกันแล้วซัดขวา เพียงแค่นาทีที่10ครับผมโอ้โหแล้วดูบาโวชนล่วง แล้วมาแล้วเป็นขวาของเอเนสลี่ขอเพิ่ม ขออีก2ลูกครับผม ยังไงเปลี่ยนสวยแล้วได้ไหมได้ครับผมบราโวแล้ว <laughs> เพื่อโอ้โหลูกสูตรเตี๋ยวครับผมเสียตูดแล้วมาเลยครับกอสตีครับ ขอติกเล็งเลยเสาสองไปเลยพี่ โค้งเสาแรกแขกไม่รับเชิญครับ แล้วสวย พลิกขวาซัดไม่กระดกแล้วบนเลี้ยว ฟังไม่ถนัด เนี่ยเขาชอบท่าเนี่ย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันดูจังหวะมาแล้วกระโดดขวาครับแล้ววันเล่ขวา ค่อยๆครับทิมเบอร์อุ้ยจูเลียนทิมเบอร์อยู่นี่เหรอ เพิ่งเห็น เกมนี้เขาได้ลงด้วยวะแล้วมาแล้วมาแล้วนุยกัดนี่ไง โอ้โหมันก็มีอยู่ช่องเดียวแล้วบราโวยัดโอ้โรดิโก้ชิวๆนั่นไงแล้วดูสเต็ปเอาหลุดดีครับหลุดดีครับเอเนลี่ซ้ายข้างถนัดซ้ายเป็นขวา โอ้ขาเท้าเหรอ มาดูเกมรับเกมรับครับผมมึงไม่รับแล้ว โอเค โอเคโอเคแล้วนุกัดนี่ไงแล้วนุกัดลุกนุกัดลุกเอ้า what the fuck โอ้ยล้ำหน้าไปก่อนโอ้โหแต่กูเซฟได้ไง โอ้สองเซฟมหัศจรรย์เนี่ยแหละคุณสมบัติผู้รักษาประตูระดับโลก ยิงอัดกูไอ้เหี้ย โอ้แต่เกมนี้ชาร์ลอตเบกไม่ได้ยิงกลางอ่ะอุ้ย อุ้ยแดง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  red card ครับผมนั่นแหละ เอาว่ะโอ้โห รอบสี่ต้องมาแล้วดูจังหวะเข้าเปิดปุ่มเหรอแล้ว รู้สึกโดนแบบนี้บ่อยนะแต่ได้แค่เหลืองรอบนี้เป็นแดงครับผม ซัดเลยซัดขวา ซัดขวาไม่ใช่ส่งขวาโอ้โหไม่ฟังกันเลยแล้ววันเล่ ลึกเบา เย่เบา ผมบอกแล้วไอ้เนี่ยมันมีของครับผมตำรวจตรวจบ้านแม่งเลย <laughs> คนละของโอ้โหดูเบอร์14ครับอีเคบาโวแล้วบอลเล่ หลังจากเก็บกดกับผมไปปล่อยแต่กับพยาบาลครับสุดท้ายไม่ได้มาปล่อยในสนาม นี่ครับหวดเต็มข้อครับผมแล้วบอลเสียบมุมเลย โอเคโอโมดึงแล้วช่องโอเคผมดูช่องก่อนแล้วนุกัดนี่ไง โอ้เราพุ่งช้าด้วยโอเค เอาวะเขาเจาะไม่ได้ตอนเนี้ย นั่นแหละชิดเลยชิดเลย จากมีอะไรเกมนี้ดูไม่ค่อยมีอะไรแล้ว หนุ่ยกาดมาบล็อกแล้วอุ้ยเคลียร์ดิ โอ้โห คือผมออกไปบล็อกให้มันยิงโด่งแล้วไงแต่ เกมรับไม่ช่วยหน่อยวะกูไม่ยืนจังก้าครับผมมาแล้วเนี่ยมันทำให้เขายิงโด่งไม่ได้ <laughs> มึงทำอะไรชาร์ลอตเตอร์เบก โอ้ อยู่ดีๆก็หายยายไม่บอกแล้วจบครึ่งแรกครับผมโอ้โหเป็นประตูกุกขวัญเขาเลยทีนี้ เหลือเวลา45นาที โอ้ถ้าไปพลิกเสมอแล้วดวลจุดโทษแล้วแพ้นะวันอีกคู่หนึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลออกนำแมนยู 1-0 ครับผมโอ้โหแล้วเพิ่งเริ่มต้นครึ่งหลัง โอ้ยแม่ง11ตัวเหมือนมี10ตัวอุ้ยแล้วหน่วยการทันอย่างนี้หน่วยการทันแล้วเก็บเลยสวยมากผมดึงช้าหน่อยได้ไหมเอ้ยช่องโอ้โหกูบอกแล้วบัฟ10คน มาแล้ววะเจอบัฟ10คนแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วหน่วยการแล้วนี่ไงเฮ้ยเกมรับไอ้ที่มึงจะประมาทที่อะไรขนาดนั้น มึงจะหัวม้วนแล้วให้ผมเซ็งนี้ไม่ได้นะแล้วไปครับผม โรดิโก้ตุดไม่ใช่ครับผมดูดิแล้วอู้สวยไปเองไปเองครับหาโรซี ประตูรวม3-5ครับผมสกอร์1-3ในเกมนี้โอเค โอ้โหหลังสามบานเบอร์ โอ้โหเราสายขวาโล่งเลยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับผมรอบนี้จูเลนทิเบิลแล้วหนุ่ยกาดมาบล็อกแล้วไม่ทันโอ้โห เฮ้ย ผมว่ากองหลังเราประมาทกูโดนอลองโซ่สับแน่นอนถ้าอย่างเงี้ยโอ้โหออกมาไม่ทันครับผมโอ้โหดูหลังแล้วดิ โอ้ยโอ้โหแต่เกมลุกเขาขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยออกมาแล้วครับไม่ทันโอ้โห นิดเดียวเนี่ยจังหวะของทิโมแวนเนอร์แล้ว ผมช้าไปจังหวะนึง โอเคตัวกลาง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 เห็นกลางไหม พอเขาเปิดเกมลุกแล้วหลังเรารั่วเลยว่ะ โอ้โหเข้าหน่อยเข้าหน่อย นุยกัดนุยกัดโอเค โอ้ ช้า พวกมึงเป็นอะไรกัน โอเคกามาล่าดีต่อคารัมอู้พื้นที่เปิดแล้วแทงต่อสวยมากคารัมมิสันคารัมซัดเต็มโคมึงรีบไปไหนแล้วโอ้โห ไอชิบหายมึงเลี้ยงไปดิ กูละศูนย์แท้ มาแล้วครับผมโอ้โหอีก8 นาทีเอ้ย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 มึงไล่มาเลย ไล่มาเลยไล่เข้ามาไล่เข้ามาไล่เข้ามาแล้วนุยกัดนุยกัดโอเค อยากเรียกมาตบหลายคนว่ะ โอ้โห บ้าบอพวกมึงอ่ะ มันกดดันนะ extra time มันไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ย แล้วคือมึงเขา10 คนอย่างเงี้ย มึงโดนนี่มันเสียของนะเว้ย กูเรียกใบแดงได้ซะดีแล้วมาแล้วครับผมบอลสวนกลับบอลสวนกลับมาโรดิโก้ซัดซ้ายแล้วโอ้โห ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับผมแล้วมีสัญญาณเปลี่ยนตัวอาเบไลซิก ส่งทางด้านของมูเนียลลงมาครับส่วนของเราเปลี่ยนอีก2อ่ะอีกไม่กี่วิแล้วผ่านของเราต่อไปบอลยาวได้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  ผมบอกแล้วอูไนซิมอนแม่งของดีแล้วไปบอลยาวเล่นได้จบเลยครับเล่นได้ไม่ได้ชิบหายแล้วโอเค2-3ครับผมแต่คือ ไม่ควรเสียแล้วต้องมาลุ้นกันขนาดนี้ว่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับผมยังผ่านเข้ารอบต่อไปครับโอ้โหเซฟกระจายเหมือนเดิมครับnuneztoนุยกาช่วงนี้ผมบอกเลยนะเราอ่ะแม่งมีเซฟปาฏิหาริย์เริ่มกลับมาแล้วแล้วก็มันคือคุณสมบัติของนักเตะระดับท็อปเว้ย แล้วลิเวอร์พูลชนะแมนยู 2-0 เฮ้ย จบอย่างนี้ใครเข้ารอบวะ เข้ารอบ 4-2 ลิเวอร์พูลเข้ารอบส่วนอีก2คู่เกมแรกเสมอครับอาแจกกับบาเยิร์น 1-1 แล้วก็โรม่ากับยูเว่โรม่าชนะ 0-2 รอกันอีก2คู่ครับผมจะรู้แล้วว่าเราได้เจอกับใคร โอเคแล้วมีเวลา3วันเจอกับบาเยิร์นมิวนิก แล้วดูตารางคะแนนที่ผมบอกไปห่างกันเพียงแค่3คะแนนผลต่างประตูได้เสียเรามากกว่าเขาถึงเกือบ30 30 ลูก โอ้ยยิงเหี้ยอะไรขนาดนั้น บิ๊กแมตช์ครับที่เบรอารีนาภาพจำยังอยู่นะไอเกมแรกที่เราเจอกับบาเยิร์นอะที่ผมเหวออะ กูจำได้ครับผมช่วงนั้นเป็นช่วงตื่นเต้นก็มีกันบ้างครับแต่เกมนี้กูต้องทำให้ได้ตอนนี้ผมนิ่งขึ้นเยอะผมกล้าพูดเลยมาดูกันเกมนี้เกมสำคัญมากๆพลาดไม่ได้ถ้าชนะขึ้นจ่าฝูงแพ้อยู่ที่เดิม นี่ครับnuneztoนุยกาเดินจับมือกับกรรมการ บุนเดสทำไมกรรมการสาวๆแล้วนี่พี่หน่อยสวัสดีครับผม แล้ววันนี้ผมจะโชว์เทพให้ดู โอ้โห เห็นริมเส้นเขาแล้วกูเปลี่ยนใจแล้วผมขอ อย่าบุกผมเลย แล้วเขาหลัง4หลัง3เกมที่แล้วกูเจอ10คนหลัง3กูยังเหวออยู่เลยมาดู line up ของเราครับ3-4-3เหมือนเดิมครับชาร์ลอตเบกยืนตัวกลางโอเคเหมือนเขาจะเก็บนักเตะไว้ลงเกมนี้ใช่ไหมดูครับผมเกมนี้ความฟิตถือว่าโอเคนะแต่ละคนแล้วก็สำรองมีวิลสันกับกัปตันของเราครับที่พอจะเปลี่ยนเกมได้ส่วนของบาเยิร์นมิวนิกครับผม 4-2-3-1 นอยเออร์เป็นประตูแล้วก็โอ้โหดูดิ ดูกันเองเลยครับผม หน้าเป้าก็หมายเลข15ครับตัวนี้ตอนนี้ตกไปอยู่อันดับที่3ของดาวซันโวแล้วสำรองยังมีโทมัสมุลเลอร์อีกนะ แล้วผมไม่ใช่คนเดิมแล้วครับ ผมไม่ใช่คาริอุสอีกต่อไปแต่ผมคือ เดี๋ยวช็อตนี้ก่อน ผมคือใครครับผมคือนี่ไงนุยกาดเป็นไง เกมนี้โรดิโก้มาแล้วผลอาจจะเปลี่ยนไปครับแต่ speed บอลใช้ได้เลย อีกแมตช์ speed บอลน่ากลัว โอเคตรงกลางตรงกลางนั่นไงนั่นไงโอเคไม่ออกไม่ออกไม่ออกตรงข้าง นุยกาดแล้วนี่ไง จังก้า กูบอกแล้วกูไม่ใช่คนเดิมครับผมคือคาริลุ เข้าไปครับเขาเล่นสั้นแน่นอน โอเคบี้เลยบี้เลยบี้เลย โอเคระวังครับอุ้ยแล้วนุยกัดอุ้ย ทิ้งตัวแล้วด้วย โอเคโอเค โอ้ดู เอนเนสลี่ มึง ขยันลงมาล้วงบอลซะด้วยเดี๋ยวกูก็ล้วงหน้าแม่งซะหรอก แล้วโอ้โหดูช่อง มาแล้ว4คนไอ้มา4คนครับตัวกลางตัวกลางตัวกลางนุยกัดนุยกัดแล้วนี่ไงแล้ว โอเคเคลียร์โอ้ยกูเซฟยังไงดูจังหวะนี้ที่เซฟได้ยังไงครับผมบอลขึ้นขวาขึ้นขวาที่คาวาเฮาปาดเข้ากลางแล้วบอลเตะติดขาโอ้โห ไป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 ลุยต่อครับลุยต่อสวยแล้วสวยโอเคซัดขวาซัดขวาอีกแค่บาโวบาโวไม่ซัดออกข้างแล้วเอาแล้วย้อนหลังย้อนหลังอย่างนี้1-0โอ้โหแล้วเป็นฮาโรเซก มาจนได้ครับเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วเนี่ยดูแล้วย้อนหลังหมดโอ้โหอย่างนี้ก็นิ่มๆดิ ขิงนิดเดียวแล้วช่องเปิดเลยสวยละ สวยละสวยแล้วครับสวยแล้วลุยกาดลุยกาดแล้วนี่ไง เก๊กไอสัตว์เก๊กเฉยเลยกู มูเซล่าระวังมูเซล่าจังหวะเขา ยิงไกลอันตรายครับภาพจำกูยังชัดเจนเลยเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วอุ้ยมาสวยป่ะ เขาคนหนึ่งเขาคนหนึ่งไม่พูดไม่พูดวัยรุ่นวัยรุ่นไม่พูด โอเคสวยอุ้ยจังหวะคอสโคตรเกลียด ลุยกาดแล้วโอเคแล้วโอเค สวยเลย ยกง่ายๆนั่นแล้วสวยมากไปแล้วขอติดขอติดยัด แล้วยังไงเอ่ยแฮนด์บอลครับผมโอ้โห จุดโทษปะ ดูหน่อย จุดโทษไหมครับเหมือนจะใช่ครับผมเข้าเขตโทษแล้วมันแฮนด์ยังไงวะ โอ้ไม่รู้ครับผมเอาหน่อยเว้ยกรรมการโง่ก็เอาหน่อยครับดวลกับมานูเอลนอยเออร์ครับโรดิโก้ นี่แหละปัญหาของการเปิดแฮนด์บอลในจุดโทษครับบางทีก็แฮนด์โง่ๆครับผมแล้วโรดิโก้แปลเน้น 2-0ครับผมโอ้โห ครึ่งหลังถ้าไม่เสียเกิน2ยังไงก็จ่าฝูง ทุกคนวิ่งหน่อยทุกคน หำโอเค 2-0 ครับครึ่งหลังเล่นสบาย อย่าให้มันเหลือ10คนกูกลัวแค่นั้นแหละ10คนปุ๊บบัฟมาเลยครับผมกองหลังรั่วกองหน้าเขาดุ พอเล่นไปสักพักกูหน้าอยู่ใกล้จอจัดเลยโอเคแล้วช่องมาแล้วอุ้ยเดินเลยเดินเลยเดินเลยสวย ระวังนะ มีการแล้วนี่ไงสวยงาม เอาดิ มาดิครับ ใครก็ได้ครับผมตอนนี้ดูจังหวะซัดแล้วนุยกาดขยับพอดีครับผมแล้วโอ้โหใช้ข้อศอก โอเค บีบหน่อยบีบหน่อย ไล่เลยครับยิงไกลไหมไม่ยิงก็ไม่เป็นไรอุ้ยระวังนั่นแหละโอเคแล้วไม่เอางี้กูต้องยกที่โอ้โหกูขึ้นมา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  โอเค ไปนู่นก่อน ไปไกลๆเลย ชูควยใส่ก็บุญแล้วเมื่อกี้ สวยเลยครับโอ้บาโวครับอีเก้บาโวบาโวสุดเลยสุดเลยไปสุดเลยอย่างงี้พี่พื้นที่เยอะมากโอ้โห อัลฟอนโซเดวิสเล่นไม่ดีเองแล้วนี่ไงแล้วนี่บล็อก ทบต้นทบดอก ดูจังหวะมาโคตรสวยแล้วนี่ครับแล้วดูจังหวะยกโอ้โหลูกถนัดเลยพุ่งมงของกอสติก ค่อยๆครับโอ้โหดูดิเลี้ยงหนีครับ เข้าไม่ได้ทำไมวันนี้มันฟอร์มดีจังนี่ ใช่บาเยิร์นทีมเดียวที่เราเจอกันต้นฤดูกาล ต้นฤดูกาลมันโหดกว่านี้ครับผมแต่ตอนนี้นี่เลย ดูบอลสวนของบาเยิร์นบ้างโดนนำเสียลูกเขาต้องเปิดเกมอยู่แล้วเปิดเกมอย่างนี้เรามีโอกาสได้เพิ่มนะแต่หลัง มึงเปิดเกินโอ้โหกองหลังกองหลังกองหลังยังไงง้างโอ้โหอย่างนี้ก็นิ่มๆสิครับโอ้โห เห็นวิถีบอลอย่างนี้สบายครับไม่ยอมเข้ามาใกล้ นาทีที่70ขึ้นได้นะขึ้นได้นะชอตเบรกโอเคไปขึ้นได้ขึ้นได้ไอ้อลิโอต่อย แล้วสวยเลยครับไปครับผมโรดิโก้พาไปเอง ไปเลยไปเลยสุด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 นั่นแหละคอสไหมคอสไหม สวยแล้ว นอยเออร์มันกระจอกว่ะ ดูครับผมจังหวะยกมานิ่มๆเลยนอยเออร์ตอนนี้เหวอหมดแล้วอ่ะ ประตูที่5ครับมานูเอลนอยเออร์พลาด โอเคเอเนสลี่สวยว่าโอ้โหยังไงก็หลุด ยังไงก็หลุดจริงๆเนี่ยจังหวะเขามาอย่างเงี้ยยังไงก็หลุดครับผม แล้วโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยนุยกาดมาเลยนุยกาดนี่ไงจับบนยาวเหรอ โอเคผมออกขวาโรไดไปฝั่งขวาแม่นแม่นโอ้โห สวยเลย คาปิตันสวยครับโอ้โหดูแล้วคาลัมซัด มึงจะไปเตะอัดเขาทำไมอ่ะ โอ้ยง่ายเลยแล้ว <laughs> มุลเลอร์ครับผมกับกีฟอร์ลงมาบาเยิร์นบอกเลยบาเยิร์นเจอเกมนี้ไปบาเยิร์นครับผมทีมเราตอนนี้ฟอร์มกำลังอยู่ในช่วง top เลย แล้วมาแล้วอีก6 นาทีครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บช่วงครึ่งหลังแล้วสัดสาย เบาไป นอยเออร์บอกไอ้สักกูทำอะไรลงไป กูพลาดไปหลายลูกจังวะ เนี่ยสายเลียดๆครับแต่ยังทันอันนี้เรตติ้งผม 8.0 แล้วอะโอ้โหฟอร์มดีจัดๆช่วงหลังแล้วเคลียร์ออกมาเก็บได้ซินสกี้สวย ยังไงครับโอ้โหชอตเบิร์กแล้วนี่ไง เกือบ6เกือบ 6-0 ดูโอ้โหในบ้านเราอันตรายมากเลยอะ หรือว่ามันเป็นเพราะเกมในบ้านด้วยวะโหดจัดเลยครับชอตเตอร์เบรกสุดยอดแล้วยังไง นาทีที่90แล้วครับทดเวลาบาดเจ็บยังไม่มา2 นาที ดูช่องไม่อยากเสียบอลไม่ครับไปแล้วโอเควิกาลุกไปวิกาลุกไปแล้วโอ้โหแม่งอย่างนี้อีกแล้วอ่ะ มันไม่พุ่งอ่ะ โอ้จะกินชีสอยู่แล้ว ดูนะ ดูครับจังหวะเราเซฟผมเซฟแล้วลุกแล้วด้วยเนี่ยวิ่งมากลับตำแหน่งมาแล้วครับผมแล้วโอ้โห ทำไมไม่ทิ้งตัววะไม่มีอะไรเลยครับผม คือจะพูดยังไงดี <laughs> ผลงานดีครับแต่จังหวะเมื่อกี้ผมไม่โอเค เซฟปุ๊บลุกขึ้นมาทันด้วยแล้วก็วิ่งตามไปยืนตำแหน่งไม่พุ่งครับกดพุ่งแล้วไม่พุ่ง สุดท้ายเสียประตู แล้วคนที่ได้เรตติ้งเยอะที่สุดก็เป็นฮาโรเซกครับผมเซฟแทบตายครับแต่สุดท้ายเราก็แพ้เขาครับไม่ว่าเซฟของเราจะสำคัญมากเพียงไหน มาเป็นเพลงครับกู จ่าฝูง 100% ครับผมเกมต่อไปถ้าจะไม่ผิดเราจะเจอกับสตุตการ์ดด้วยใช่ไหมใช่ครับส่วนทางด้านของบาเยิร์นเจอกับชาวเก้04ชาวเก้จะเป็นทีมท้ายตารางครับผมอันดับที่15โอ้แต่ชาวเก้ต้องชนะเพื่อที่จะไม่ตกชั้นครับเขาหนีตกชั้น2ฤดูกาลแล้วนะเนี่ยคือฟอร์มของทีมแชมป์ครับผมนักเตะในตำแหน่งเกมรุก top form และเกมรับก็ top form ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วครับผมรอบต่อไปเราเจอกับโรม่าและบาเยิร์นเจอกับลิเวอร์พูลอุ้ย ถ้าสมมุติบาเยิร์นชนะลิเวอร์พูลเข้าไปอ้าว rematch นี่ rematch เกมเมื่อกี้นี่แต่ถ้าเป็นลิเวอร์พูลเข้าไปเจอกับเราสนุกครับผม ผมอาจจะไปโชว์ฟอร์มเทพให้กับเจอร์เก้นคล็อปเห็นแล้วผมอาจจะได้ไปแทนอลิสันเบเกอร์ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมโคตร <laughs> โคตรมโน โว้ยมโนไปเรื่อยไอ้หนูไอ้เหี้ย มาเดี๋ยวเกมนี้มีเวลาพักกี่วันโอ้โห1 สัปดาห์เต็มๆครับผมแล้ว เห็นเหมือนที่กูเห็นไหมหลังจากจบเกมนี้กูพัก2วัน มึงมาคุยกับกูดิ ไอสัตว์2วัน แล้วก็พักอีก2วัน แล้วก็พักอีก2วัน แล้วเนี่ยเดือนนี้มึงเก็บไว้ทำหอกอะไรล่ะไอสัตว์ ในลีกก็ต้องลุ้นยูฟ่าก็ต้องลุ้นความฟิกก็ยังต้องลุ้น <laughs> ใจคอไอ้เหี้ยใครมันเป็นคนจัดตารางวะเนี่ย คือ2รายการนี้ผมว่าโอกาสลุ้นถึงแชมป์มันได้ไง บุนเดสก็ไม่สามารถพลาดได้เลยครับตอนนี้ส่วน ยูฟ่าก็รู้ๆกันอยู่แล้วเนาะ ผมปวดหัว <laughs> กับฝ่ายจัดมันโยกไปอีกเดือนไม่ได้วะอีกเดือนมีเตะแค่2เกมมาดู line up ของสตุตการ์ดกันดีกว่ามาระบบ 5-3-2 ครับผม แล้วก็มี ลองสตาร์บอกเมื่อกี้ใช่ปะเบอร์8อะ แล้วก็ที่เหลือผมแทบไม่รู้จักเลย อีก3ประตูเอนเนลี่ก็จะยิง40ประตูอะไม่รู้ไปโกรธใครมาครับแล้วจังหวะนี้ไม่ล้ำ อ่ะปั้นพี่เขาหน่อยนั่นไงเอนเนลี่แล้วเอนเนลี่ เซฟได้ไงวะ ดูแล้วทรงประมาทมาเต็มเลยครับตอนนี้ไม่ใช่อามาดด้วยนะเป็นประมาทครับ แล้วก็บาเยิร์นตอนนี้แซงขึ้นมาอยู่ที่1แล้ว แล้วนิกัดสวย เห็นไหมอันนี้ขอบคุณครับที่แนะนำผมจำได้แต่จำไม่ได้ว่าใครแนะนำมา แสดงตัวหน่อยเหี้ยดีมากเลยการออกไปตัดอย่างเงี้ยมันปิดพื้นที่ได้ดีมากโอ้โหส่งผมกู ไปหนึ่งประตูมาก่อนหนึ่งประตูมาก่อน สวยเลยตามช่องเอเนสซี่พลิกเข้าขวาไม่ได้สวยแล้วเป็นขวาแปลกๆ ดูจังหวะขวายืนเยี่ยว <laughs> ปินขึ้นหน้าแข้งเลย นี่มันลูกยิงเฟสตินโญ่ด้วยว่ะ ตอนนี้ขวาก็ถือว่าจูนกันติดดีขึ้นเยอะ ซ้ายก็ดีอยู่แล้วครับแต่จังหวะนี้ เฮ้ยอย่างนี้ ล้วงกระเป๋าตรงตูดแล้วแดงสิครับโอ้ยเป็น ซากาดู <laughs> ดูโอ้ย อย่างนี้ผมว่าพับสนามบุกเรามาดูบัฟ10คนกันดีกว่า <laughs> กูจะโดนหรือว่าเขาจะโดนแล้วดูบอลสวนกลับครับมาแล้วพื้นที่อู้นี่ไง โอเคมาพี่มาลงอย่าเพิ่งกดพ่อลูกแล้วนี่ไง ไปอยู่กับแม่ลูก โอ้โหอยู่ดีหลงมา สวย สวยมากอู้สวยเลยไปโอ้สายอย่างนี้เอาได้อยู่แล้ว โอ้โหแล้วไปยกเสาสองสวยเลยแล้วไม่ได้ ยังได้อยู่ช็อตเบรกซ้ายได้ไหมไม่ได้ครับเป็นนี่ไงสีลินสีกิ้ว เฮ้ยประตูตัวนี้มันเหนียววะ โอ้โหก้มหน้าก้มตาแล้วกดเต็มข้อครับแต่ไม่ผ่าน นั่นแหละพลิกซ้ายไหมไม่ได้โอ้โหอย่างนี้เรียบร้อยโอ้โหเอาจนได้ ไม่ต้องเร่งค่อยๆเนิบๆไปเนิบๆไปครับผม มาแล้วประตูแรกกว่าจะมาได้ครับแล้วโอ้โหนี่ครับนี่อีเกนังงะครับผม สวยจริงๆว่ะคอติก เมื่อย นั่งเล่นนานๆแล้วเมื่อยว่ะทุกคนแล้วจบครึ่งแรกครับผม0-1จากคอติก เอาหน่อยเว้ย ผมต้องการประตูเพิ่มว่ะ เหนื่อยกันอีกแล้วเรา ดูช่อง อุ้ยสวยว่ะ ลุยการแล้วโอเคอย่างนี้สบายครับโอ้ยิงอย่างนี้100 ลูกก็ยังไหว เข้ามาแล้วไม่พวดดิโอ้โห ใครสอนมึงพวดอย่างนั้นวะ โอเคแล้วมาเลย มาเลยลุยการดลุยการดนี่ไง โอ้มึงก็พวดเกิน 0-1 3 แต้มมาเข้าใจแต่ไม่ต้องให้กูหนักขนาดนี้ดิ ไล่เลยไล่เลยตามไปตามไป โอเคครับ แล้วลุยการดลุยการดสวยมาก เล่นไหวได้ไหม เขาเล่นแล้วสวยเลย นั่นแหละสวยมากแล้ว อ้าวซัดได้ใครก็ได้ยิงสักคนหนึ่ง ยังไม่ได้ครับผมเอนเนสลี่ ดูจังหวะขวาของเอนเนสลี่เป็นซ้ายครับโอ้โหซัดตรงๆไอ้นี่มันเหนียวจริงว่ะเตะมุมด้วยซ้ายของคอติก ต่อเนื่องเลยครับคอติกด้วยซ้ายแล้วเสาแรก อ๋อ กูก็ยอมความพยายามของมึงอะอุ้ยสวยแล้วดิโก้สัดซ้าย ไอ้ ไม่ได้สักทีว่ะแล้วโยกสวยแล้วนะแล้วซัดโอ้ยปิ้น เอาขึ้นมาแล้วนาที73ไม่ลองช่องตรงกลางตรงกลางตรงกลางสวย ฟังได้อยู่ล้ำอาจารย์โอเค เฮ้ยเกมนี้เหมือนจะเริ่มเช็คไลน์กันยังไงก็ไม่รู้ดูครับผมดันขึ้นมาโอ้โหเฮ้ยแต่เซนเตอร์เช็คไลน์ดีแต่ถ้าหลุดก็โดนเลยนะ ที่สุดในใต้ล่า เดี๋ยวแล้วพลิกเลยพลิกให้นั่นแหละไปเองไปเองซ้ายซ้ายเต็มโค้ง โอ้ยกว่าจะได้สักที แล้วดูซ้ายนี่ครับผมจังหวะมุมกล้องอ่ะคลิปดีหมุนหน่อย อย่างอีก แล้วนี่ครับผมดูครับซ้ายพุ่งแล้วเสียบเลย กว่าจะจ่อประตูเขาได้แต่ละลูกเฮ้ยแฮนด์บอลในกรอบกันน้อยกว่าที่คิดนะ ผมคิดว่าผมจะโดนแฮนด์บอลบ่อยๆ แต่ไม่เป็นไรไม่โดนก็ดีไป เกมรับ ระวังช่องโอ้ยช่องนี่เห็นแล้วเห็นแล้วลุยกัด ผมเกลียด action อย่างนี้ว่ะคือมันยืนจังก้าแล้วปัดอย่างนี้ไม่ได้เหรอคือมันชอบยืนแล้วมันก็ทิ้งแบบทิ้งตัวมาฝั่งเนี้ยแล้วตีนก็ไปอีกฝั่งนึงอะคือยังไงก็3 แต้มแหละแต่ขอ clean sheet ได้ไหมนานหลุดปากมาแล้วครับประโยคนี้ไอชิบหาย สวยกับกู ไอประโยคที่ไม่ควรพูด ขวาครับผมของลองสตาฟแล้ว โอ้โหไม่ทันแล้วด้วยแต่ถ้าโคตรสวย โอเคเฮ้ยเดินเดินเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย โอเคแล้วนุยกาดโอ้สวยครับชอตเบกโอ้เป็นทุกอย่างในเกมรับแล้ว แล้วจบเกมครับ0-2 clean sheet clean sheet แรกของ part นี้ครับโอ้โหช่วงหลังนี่ clean sheet ถือว่ามีแบบกระปิดกระปอย ผลการแข่งขันในเกมล่าสุดครับทำให้ทีมของเราอยู่อันดับที่ 1 เหมือนเดิมครับผมคะแนนเท่ากันที่ 70 คะแนนกับบาเยิร์นมิวนิกนะแต่ผลต่างประตูที่เสียห่างกัน 37 ลูกโอ้โห ทีมเราแม่งโหดจัดและเกมหน้าเราเจอกับบรักครับผมทีมอันดับที่ 6 ส่วนบาเยิร์นมิวนิกเขาจะเจอกับใครเอ่ยบาเยิร์นเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินทีมอันดับที่ 12 แชมป์อยู่ตรงหน้าแค่ว่าเราจะคว้ามันได้หรือเปล่า ส่วนทางด้านของท็อปดาวซันโบเอ้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ขอไปครับผมตอนนี้เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วใช่ไหมโอ้โหแล้วเราเจอกับโรม่าไม่ธรรมดาแน่นอนแล้วก็นี่อะไหนๆเข้ามาตรงนี้แล้วครับผมท็อปดาวซันโวของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นทางด้านของฟิลโฟเดนนะครับอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 เป็นฮาลาโลวิชนะของยูเวนตุสโรม่ามีใครที่อันตรายครับดีบาร่าครับอันดับที่ 10 ส่วนของเราที่ดีที่สุดก็เอเนลี่อันดับที่ 12 ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราขอตัวลากันไปตรงนี้ก่อนนะครับขอเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันถ้าชอบนะฝากกดไลค์ครับผมคอมเมนต์พูดคุย Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูnuneztoนุยกาดครับสถานการณ์ตอนนี้กำลังน่าลุ้นไปเรื่อยๆครับผมและขอ 1,000 ไลค์ถ้าชอบใจกันมากๆจริงๆโอเคไปแล้วครับผมตอนนี้เดี๋ยวต้องพาลูกชายไปเดินแล้วมันเริ่มกวนแล้วครับผมบ๊ายบายเจอกัน